ชีวิตมีความท้าทายรออยู่สำหรับลีโล เด็กหญิงเหงาๆชาวฮาวาย ที่ใช้ชีวิตอยู่กับพี่สาววัย 19 ชื่อนานี่ สาวน้อยทั้งสองดิ้นรนต่อสู้เลี้ยงดูตนเอง แต่อะไรอะไรก็ไม่ได้ดำเนินไปอย่างสวยงามนัก เมื่อคลอบบลา บับเบิล นักสังคมสงเคราะห์จอมเครียดแวะมาเยี่ยม เขาก็พบสองสาวพี่น้องกำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง เขาจึงเตือนนานี่ว่าเธอมีเวลาเหลืออีกเพียง 3 วันเท่านั้น ในอันที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเหมาะสมแก่การทำหน้าที่เลี้ยงดูลีโล หากไม่แล้วสถานการณ์ในบ้านหลังนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน และแล้วในเย็นวันนั้น ลีโลก็เห็นดาวตกผ่านหน้าต่างห้องนอนเธอจึงอธิษฐาน ขอใครสักคนก็ได้มาเป็นเพื่อน ใครสักคนที่จะไม่วิ่งหนีหนูไป ก่อนเสริมด้วยว่าท่านส่งเทวดามาให้หนูก็ได้ เทวดาที่น่ารักที่สุดที่ท่านมีอยู่ แต่ในความจริง ดาวตกดวงนั้นคือยานอวกาศของสติช สิ่งมีชีวิตประหลาดที่รู้จักกันในชื่อการทดลอง 626 ซึ่งเพิ่งหนีจากดาวทูโร นักวิทยาศาสตร์ชื่อจัมบ้า ผู้สร้างมันขึ้นมา พูดถึงสติชว่าเป็นอะไรที่กันกระสุน กันไฟ และคิดได้เร็วยิ่งกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซะอีก มันมองเห็นได้ในความมืด และยกวัตถุอะไรๆที่ใหญ่กว่าตัวมันได้ถึง 3 เท่า สัญชาตญาณอย่างเดียวของมันก็คือทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัส ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย ในสายตาของสมาชิกสภาหญิง แห่งสหพันธ์กาแล็กซี่ติช เธอจึงจับจัมบาเข้าคุก และพิพากษาให้ส่งตัวสติชไปยังดาวเคราะห์น้อยไกลลิบ แต่ก่อนที่กัปตันแกนทูจะลงมือกำจัดสติชตามคำสั่ง มันก็ขโมยยานของตำรวจ และบังคับให้พุ่งด้วยความเร็วสูงหนีไปยังโลกได้ทันเวลา สมาชิกสภาไม่มีทางเลือกอื่นอีก จึงต้องเสนอว่าจะปล่อยตัวจัมบ้าเป็นอิสระ หากเขาตามจับสติชกลับมาได้ และเพื่อจะคอยตามควบคุมความประพฤติของจัมบ้าไว้ ไม่ให้คลาดสายตา เธอจึงส่งพิกลี่ เอเลี่ยนผู้สนใจศึกษาในโลกมนุษย์เป็นพิเศษ และมีสามขากับตาหนึ่งข้างให้ติดตามมาด้วย ฝ่ายสติชนั้นบังคับยานมาถึงโลก และเคราะห์ร้ายดิ่งเข้าใส่รถบรรทุกน้ำตาลทรายเต็มเป้า เมื่อฟื้นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่ในบ้านดูแลสัตว์หลังหนึ่ง และฉายแววเสน่ห์น่ารักเข้าตา จนลีโลเก็บมันไปเลี้ยง พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าสติช ทักษะสุดล้ำหน้าทำให้มันสามารถเก็บซ่อนแขนขาพิเศษจาก 6 เหลือ 4 ข้าง เสาอากาศและเดือยบนหลังได้ เพื่อให้ตัวเองดูเหมือนหมาหน้าตาพิลึกพิลึกตัวหนึ่ง แม้พี่สาวของลีโลและลูกจ้างบ้านดูแลสัตว์จะผวาหน้าตาของมัน แต่ลีโลกลับหลงรักสติชและยืนกรานจะนำกลับไปเลี้ยงที่บ้านให้ได้ ขณะที่สติชเองก็รู้ว่าลีโลกับนานี่มีที่คุ้มภัยให้
มันรอด
จากน้ำมือของจัมบ้ากับพริกลี่ได้ มันจึงยินดีที่จะถูกรับตัวไปเลี้ยง และทำตัวติดหนึบกับครอบครัวใหม่ของมันทันที แต่ชีวิตใหม่ก็ไม่ได้ราบรื่นเอาซะเลย สติชเริ่มสำแดงพฤติกรรมร้ายๆและสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายไม่หยุดหย่อน จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน้อยที่สุดแล้วบนโลกใบนี้ เมื่อลีโลพามันไปร้านอาหารที่นานี่ทำงานอยู่ สติชก็สร้างความพินาศจนนานี่ถูกไล่ออกจากงาน แต่ถึงอย่างนั้นลีโลก็ยังปกป้องมัน และกระตุ้นให้มันทำตัวเป็นประชากรตัวอย่าง เหมือนฮีโร่ของเธอคือเอลวิส เพรสลีย์ด้วย เดวิด คาเวนาแฟนเก่าและเพื่อนร่วมงานของนานี่ พยายามช่วยให้ทุกคนอารมณ์ดีขึ้น โดยการชวนไปเล่นโต้คลื่นในตอนบ่าย ซึ่งสติชก็สามารถเอาชนะอาการเกลียดการเล่นเซิร์ฟของมันได้สำเร็จ แถมยังติดอกติดใจไม่ยอมเลิก จนเมื่อจัมบ้ากับพิกลี่มาพบเข้า ทั้งคู่ก็ดึงมันให้จมลงไปใต้น้ำ แต่เดวิดเข้ามาช่วยชีวิตได้ทันเวลา คอปเปอร์บับเบิลส์เห็นภาพความวุ่นวายบนชายหาดเข้าเต็มตา จึงบอกกับนานีว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นใดอีกแล้ว นอกจากแยกตัวลีโลไปซะ สติชจึงรู้ตัวเดี๋ยวนั้นเองว่ามันกำลังทำลายครอบครัวน้อยๆ ขณะที่ความปรารถนาโอฮาน่าของลีโลก็จางลงอย่างรวดเร็ว และเมื่อสมาชิกสภาหญิงไล่จัมบ้ากับพลิกลี่ออก เพราะปฏิบัติการล้มเหลว ทั้งคู่ก็ตัดสินใจลงมือครั้งสุดท้าย ด้วยการไล่ตามสติชไปถึงบ้านของลีโลกับนานี่ แล้วพังบ้านหลังนั้นทิ้ง แต่ก็ยังจับตัวสติชไม่สำเร็จอยู่นั่นเอง ในช่วงเวลาที่อะไรอะไรเลวร้ายถึงขีดสุด กัปตันแกนทูก็เดินทางมาพร้อมยานลำยักษ์ เพื่อจับตัวสติชมันหนีไปได้ แต่ลีโลกลับถูกจับแทน สติชซึ่งตระหนักในที่สุดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวลีโลกับนานี่ จึงเกลี้ยกล่อมจัมบ้ากับพลิกลี่ ให้ร่วมแรงกันช่วยลีโลออกมา การไล่ล่าอันดุเดือดทั่วเกาะฮาวายจึงเกิดขึ้น และสติชก็สามารถช่วยลีโลออกมาได้สำเร็จ ร้อนถึงสมาชิกสภาหญิงต้องตัดสินใจออกมาเป็นผู้ควบคุมตัวสติชเอง และเกมนี้ดูเหมือนจะจบสิ้นลงในที่สุด แต่กฎของเกมก็ไม่ได้ดำเนินไปอย่างที่ใครๆคาดคิด ปัญหาและอารมณ์ขันมีอยู่เหลือล้นในสวรรค์ เมื่อเด็กหญิงขี้เหงาชาวฮาวายชื่อลีโล อธิษฐานกับดวงดาวขอใครสักคนมาเป็นเพื่อน หนังเล่าเรื่องราวของหนูน้อยลีโล ที่ได้เผชิญหน้าระยะกระชั้นกับเอเลี่ยนทดลองสุดซ่าชื่อสติช ซึ่งหนีมาจากดาวแห่งเอเลี่ยน แล้วหล่นลงบนพื้นโลก รูปร่างเล็กจ้อย หน้าตาละม้ายคล้ายหมาของสติชทำให้ลีโลเก็บมันไปเลี้ยงด้วยความรัก ความจริงใจ และความเชื่ออันมั่นคงต่อเรื่องโอฮาน่า เป็นคำศัพท์ฮาวายหมายถึงครอบครัว จนสามารถเปิดหัวใจของสติชได้สำเร็จ และมอบสิ่งหนึ่งที่มันไม่เคยคาดฝันว่าจะได้เจอ นั่นคือครอบครัว